ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นการเตรียมความพร้อมในการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับซึ่งเป็นประเด็นสงสัยที่คุณผู้ชมเนี่ยก็ยังคงมีความกังวลและมีความสงสัยอยู่นะครับ ในเรื่องของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยนะครับผู้ป่วยเบาหวานที่ยังควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้ จะสามารถฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตรงนี้ เรามาดูข้อมูลล่าสุดณวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 ของประเทศไทยกันนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 นะครับวันนี้นะครับก็ยังมีผู้ป่วย จำนวนสูงอยู่นะครับอยู่ที่ 6,166 รายนะครับเป็นผู้ติดเชื้ออยู่ในเรือนจำเนี่ย84 รายและภายนอก 6,082 รายนะครับรวมแล้ววันนี้ 5 กรกฎาคมนะครับ 6,166 รายนะครับ ก็มีข่าวดีนะครับหายป่วยกลับบ้าน 2,534 รายนะครับถ้าคุณผู้ชมดูตัวเลขตรงนี้นะครับจะเห็นว่า ผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้น 6,000 กว่ารายนะครับหายป่วยเพียง 2,534 รายเพราะฉะนั้นจำนวนผู้ป่วยเนี่ยยังสูงมากกว่าผู้ป่วยที่หายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นปัญหาในเรื่องของเตียงที่จะรองรับผู้ป่วยอยู่นะครับ สำหรับผู้ป่วย หายสะสมแล้วเนี่ย 196,011 รายนะครับ ป่วยสะสมตั้งแต่ 1 เมษายนจนถึงปัจจุบันของประเทศไทยอยู่ที่ 260,370 รายและวันนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตถึง 50 รายด้วยกันนะครับนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุด 5 กรกฎาคม 2564 นะครับ ทีนี้ในประเด็นของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ชี้แจงประเด็นนี้นะครับว่าผู้ป่วยเบาหวานสามารถฉีดวัคซีนได้นะครับถึงแม้จะยังควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้ตามเป้าหมายก็ตามนะครับเพราะฉะนั้น คุณผู้ชมที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานนะครับวันนี้ยังควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้ก็สามารถที่จะรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับในการติดเชื้อโควิดเนี่ยเสี่ยงที่จะมีอาการรุนแรงและเสียชีวิตเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผู้ป่วยเบาหวานก็ควรจะรับการฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดนะครับ